สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jirasuta Meekitsom ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม วันนี้จะมาพูดเรื่องโรค CVS หรือ Computer Vision Syndrome ในยุคปัจจุบันโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ สมาร์ทโฟน มีการใช้งานอย่างแพร่หลาย ใช้ชีวิตประจำวันของคนทุกช่วงอายุ โดยวัตถุประสงค์ เพื่อการทำงาน การติดต่อสื่อสาร หรือการพักผ่อนหย่อนใจ มีการศึกษาวิจัยพบว่าการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่มีจอภาพแสดงผลเหล่านี้เป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ มองไม่ชัด แสบตา และปัญหาอื่นๆตามมา
Yeah, it's a kick.
ซึ่งกลุ่มอาการเหล่านี้เรียกว่า Computer Vision Syndrome หรือ CVS วิธีป้องกันและแก้ไข หนึ่ง ควรใช้แว่นสายตาหรือคอนแทคเลนส์เพื่อแก้ไขสภาวะสายตาสั้น สายตายาว และสายตาเอียงอย่างเหมาะสม สอง กระพริบตาขณะที่มีการใช้งานให้บ่อยขึ้น หากมีอาการระคายเคืองตามากผิดปกติ ควรพิจารณาการใช้น้ำตาเทียม สาม จัดระยะห่างของจอภาพแสดงผลต่างๆให้เหมาะสม โดยระยะห่างสำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ สอง ฟุต สี่ ความสว่างของสิ่งแวดล้อม ไม่ควรมีแสงสว่างจ้าเข้าตา จากหน้าต่าง หลอดไฟ เพดาน รวมถึงแสงสะท้อน ห้า ระดับจอภาพแสดงผลควรอยู่ระดับต่ำกว่าระดับสายตาประมาณ สิบ องศา หก ปรับเก้าอี้นั่งให้เหมาะสมท่าทางที่ดี และเหมาะสมในการใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เจ็ด หากต้องใช้จอภาพแสดงผลเป็นระยะเวลานานๆ ควรพักสายตาโดยหยุดพักทุก ยี่สิบ นาที แปด ฝึกกล้ามเนื้อตาโดยใช้มือถือปากกาและยืดเหยียดแขนออกไปตรงหน้าให้อยู่ตรงกลางพอดี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ